ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ 22 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง จงดำเนินเหนือโลกนี้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 19 ถ้าพวกท่านเป็นของโลก โลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลก คือเราเลือกท่านออกจากโลก เพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดท่าน ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 19 พี่น้องคะ พระเจ้าคาดหวังให้คุณดำเนินชีวิตเหนือโลกนี้ เพราะว่าคุณไม่ใช่ของโลกนี้ จึงไม่น่าแปลกใจ ที่พระวิญญาณเตือนผ่านอัครทูตเปาโลในพระธรรม โคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 20 ว่า ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆ อย่าอนุญาตให้การกระทำ ปฏิกิริยา ความคิด คำพูด และการตอบสนองของคุณได้รับอิทธิพลหรือถูกวางเงื่อนไขจากองค์ประกอบและพื้นฐานของโลกนี้ โลกนี้ขึ้นอยู่กับคุณ ตอนนี้คุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณดำเนินชีวิตอยู่ในสองโลก นั่นคือโลกฝ่ายเนื้อหนัง และโลกฝ่ายวิญญาณ จงตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับมิติฝ่ายวิญญาณที่คุณบังเกิดจากพระเจ้า และทำหน้าที่ในนั้น ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 20 ฉบับ ESV กล่าวว่า แต่ความเป็นพลเมืองของเรานั้นอยู่ในสวรรค์ พี่น้องคะ ทัศนคติของคุณเกี่ยวกับชีวิตและความคิดของคุณควรได้รับการนำจากพระคำ ด้วยวิธีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลก คุณจะชนะเสมอ จงระลึกถึงพระคำของพระเยซู ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 ว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว คุณชนะโลกนี้ในพระองค์ ดังนั้นจงครอบครองโลกนี้ด้วยหลักการแห่งอาณาจักรของพระเจ้า และด้วยความเชื่อของคุณ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อที่4ได้หนุนใจแก่เราว่า เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี้แหละ เป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันบังเกิดจากพระเจ้า ดังนั้นฉันได้ชนะโลกแล้ว ฉันดำเนินชีวิตในชัยชนะ และการครอบครองของพระคริสต์เหนือโลกนี้ ฉันอยู่ในการพักผ่อน สุขภาพ ความมั่งคั่ง ความปลอดภัย และสันติสุขพร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีอิทธิพลต่อโลกของฉัน ด้วยหลักการแห่งราชอาณาจักร อันเปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์